สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราพามาดูปิ้งจอนทอนนะครับ
หัดให้แล้วรถก็ได้
จอนทอนหรือพังพอนบ้านผมเลยนะครับ นะครับ จอนฟ้อนนะครับ เนาะ ยิงเอาบ่ครับตาครับ
ครับ
โอ้ ถืกกับนะครับ ถืกกับดักนะครับ พร้อมกับครับ อันนี้นายพรานนะครับ โปรแกรมนะครับ นี่ครับตาครับ อันนี้นายพรานล่ามาได้
เอามาให้ครูไป เอามานะ
ตัวบอกไงครับผม
ไปส่งออก
อันนี้หนูป่ะครับ หนู อ๋อ หนูครับ เดี๋ยวขอเบิ้งครับ
เอายกมา
โอ้ย เนี่ยครับ
ยก
จะ โอ้ เนี่ย จอนทอน โอ้ ตัวไงครับผม บีออก
พี่มองที่ไหน
ตั้งในบ้านเลยนะ ตัวรัว ไปเลย ขึ้นกันรู้นะ
ย่างนะครับ ติดกับดักนะครับ หอมๆ นะครับ
เอาไปฝากแม่
โอ้ ครับ ขอบคุณครับ
แม่ก็ได้เด้อ ไม่ได้ว่าให้แต่แม่นะ
เนี่ยแก้หนาวครับผม 80 ดีกรี
<laughs>
โอ้
ไปไหม
หนาวแฮงครับวันนี้ อุณหภูมิเมื่อเช้านี้ไม่ใช่ 4-5 องศาเนี่ยบ่เนาะ
มันจักองศา
<laughs> จักครับ
ลุกเลยเบิ่งบ่
ไม่ใช่ 4-5 องศาครับ เอาพูด เอาพูด
ไปที่เขาโหดมาหันเราโหดหักคนเดียว
ครับ
เอานึ่งก่อนเนาะ
ครับ
นี่นึ่งเลย
โอ้
เดี๋ยวจะมัดหน่วยไปนึ่ง
เตะอันหนึ่งดีกว่า
ตากำลังย่างจอนทอนนะครับ เออ เอาพริกขึ้นมาแล้วบาดนี้ เนี่ยเบิ่งตอนพริก มันยำๆ อ่ะ
นึ่งเลย
โอ้ย ควันบาดนี้ โอ้ แสดงว่าเครื่องในไม่เอาทิ้งบ่ครับเนี่ยครับ เอาไปหมด
เอาแต่ตับ
โอ้ เอาแต่ตับ
มาแล้ว
เอานึ่งเลย ว่าผัดแนว โอ้
โอ้ คักแล้วครับ มันผัด
โอ้ย ไปตดใส่ขุยกะ
โอ้ ตดใส่คู่เลยโปรแกรมนะ
เออ เอ้ย ระเบิดดี ไปเตะห้องอยู่ในงานไป
โอ้ย เหงือดไหล
ไปเข้ามาในงานลูกปอ เดี๋ยวเอาเล็บแบบนี้ เดี๋ยวมัน
ตาครับ
มันไหม
อยู่
โอ้ย แก่หนาวดีตัว
นี้ เป็นนึ่งเนี่ย ไม่กินแรงนะ
มาเลยอันนั้นอะ
พอแล้วนะครับ โอ้ย เอาไปนึ่งต่อป่ะครับนะครับ
นึ่งต่อ
โอ้ ย่างแล้วไปนึ่งเนาะ
เออ เสร็จ
เพิ่งได้วันนี้ป่ะครับตาครับ โอ้
ไอ้หมาเฮ็ด หมานเถอะวะ นี่นะ เออ ลูก
โอ้ย สองวัน เอ้ย เอานะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราสิเอาไปนึ่งต่อนะครับ เป็นเมนูอะไรครับ เป็นนึ่งหมดเลยครับ เมนูนึ่งนะบ่ครับ หรือจังไงครับ หรือจะได้ไปผัดไปอะไรอีกบ่ครับ
บ่ เอาไปใส่หวดนึ่งเลย
โอ้ ใส่หวดนึ่งนะครับ อ่ะ
30 นี่ก็ เหี่ยวก็เอาไปกิน
ที่พุทธนิสานก็สิขอพอเพียงที่นี้ก่อนครับผม